ใครบ่ได้ใครมึงเลี้ยว เขา บางคนเขานึกว่าเขาโจรเนาะคอยคอยเอามือคอยคอยนึกว่าเจ้ากุญแจดอกในคอยได้แต่ยอด คอยเอามือลวงมาเก็บมือคอยออกมาได้อะ คอยมือคอยลวงเข้าไปทางข้างในค่ายเห็นไหม คอยนึกว่า สวัสดีครับผมพบกับวันฉลองวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ผ่อนคลายผ่อนคลาย นี่ที่แรกเขานึกว่าเจ้าดอกในคอย คอยเอามือคอยลวงเขามาคอยเกือบออกมาได้เอา <laughs> เปิดเขานึกว่าจะยอดแกล้งข่อยบ่วะ เอากุญแจไอ้สาธิตไอ้ไอ้สันติแล้วมา นั่นข่อยมือเขาล่วงไปพดก็บ่ได้อ๋อ สวัสดีเกือบสองร้อยคนครับสวัสดีครับผมซ้อมมวยแล้วบ่จานบ่ได้ซ้อมครับวันนี้ผ่อนคลายนะครับวันอาทิตย์ก็ค่ายมวยพีเคก็จะหยุดซ้อมนะครับคนไหนที่ไม่มีการหรือว่ามีก็ต้องผ่อนคลายร่างกายสวัสดีพี่ทิศด้วยนะครับผมมีเลี้ยง สามกุมารนะครับผมพี่ทิศก็ ไล่สวนดู ไล่ ดูสิตานะครับผมพี่ทิศนะครับ พงศิรินะครับก็ไม่รู้ว่าหายไปไหนนะครับหายไปหลายวันมากนะครับ เอฟ ซี จากสัตหีบด้วยนะครับพงศิริก็กลับบ้านสามวันแล้วนะครับขึ้นบ้านใหม่แปดวันเก้าวันแล้วนะครับผมโอ้สุดยอดจริงๆว่ะ หลังจากไปซื้อบ้านนะครับราคาล้านเจ็ดล้านแปดนะครับผมสุดยอดมากพงศิรินะครับผม นะครับครับพูดพูดเรื่องทั่วไปแล้วครับวันอาทิตย์วันนี้ก็เบาๆค่ายผมก็จะธรรมดาวันอาทิตย์สำหรับค่ายพีเคถ้าวันจันทร์ถึงวันเสาร์ก็จะซ้อมหนักมากเตะเป้าวันละแปดเก้ายกนักมวยก็ไม่เคยมาอยู่หรือว่าเคยมาอยู่ก็จะหนีไปวันละคนสองคนนะครับนะ <laughs> มวยจะได้ชกไหมครับโอ้ยควายเอ้ยพง มึงนี่นะมึงอย่าพูดชอบสร้างกระแสให้ให้กูขึ้นนะนะพงนะ นะอุ้ย นะพงนะ นะ ขอบคุณคุณอย่างนี้คุณนายต้นบ่ครับสิบดาวเนาะเอาผมได้ทางแฟนเพจเหรอครับเนี่ยผมว่าผมได้ทางเฟซบุ๊ก โอ้ย ผมว่าผมได้ทางแฟนเพจเดิมเนี่ยนะไอ้พงนะ คนไหนจะพูดอะไรก็แล้วแต่นะพงศิริไอ้พวกที่ว่ามวยไม่มามวยไม่มีนะไอ้พวกนี้พวกไม่สร้างสรรค์นะ พวกไม่อยากให้มวยกลับมาพวกที่อยากให้มวยกลับมาเราต้อง อันนี้กันต้องแบบว่าอยากให้มวยกลับมาเออเดี๋ยวสิไป ให้กำลังใจเด้ออย่าลืมจัดเต็ม เด้อก่อนสุกสิผ้า เด็กหน่อยไปหาครับครับผมขอบคุณพี่ทิศด้วยนะครับผมขอบคุณมาก ไอ้พงนะพงศิริเข้าค่ายได้นะมึงจะต่อยไหมวันนี้มันชีพมาขอราคาหน่อยบางคนต่อห้าสี่สามสองว่ามวยไม่มีว่ามวยไม่มีชก ไอ้พวกนี้นะครับมันไม่สร้างสรรค์ไม่รู้ว่ามันคิดอะไร บางคนก็ว่ามวยไม่มีเออมวยไม่มาผมต่อห้าสี่สามสองไอ้พวกนี้พวกปัญญาอ่อนไอ้พวกรู้มาก เออ เหมือนพวกมึงไม่อยากให้มวยกลับมาเลยเพื่อไอ้มวยไม่มาหรอกอย่างน้อยมวยไม่มีหรอกปีนี้เดือนนี้ไม่มีหรอกเดือนหน้าไม่มีเอ้ยกูละหนหวย เออผมลองวันฉลองไปแล้วสามสองไม่มีครับผมเชื่อว่าราคาถึงวันชกผมไม่มีไม่มีไปลองสามสองแน่ครับถ้ามียิ่งดีครับผมผมจะมีอัดฉีดเยอะครับผมโอ้ยแมงลมพัดผมแมง โอ้ย ครับผมให้มันเป็นรองเยอะๆแต่ผมว่าไม่เกินสามสองห้าสี่แน่นอนนะครับผม เลิกขายยาซิกระบอกยาโค้ยยาห้ำแข็งน่ะยังไม่เลิกแล้วครับนะ เออก็เขาให้โฆษณาสามเดือนสามเดือนเขาให้มาแปดหมื่นแปดหมื่นก็ไปใส่บอลหมดก็ไม่มีไม่ได้ใช้สักบาท นั่นละก็แย่ว่าหลายความไหน ได้ว่าแต่ยอดกุญแจ เมื่อขึ้นก็ตายสี่ตัวแม่งตายตัวเดียวตายยูเวตุสเอ็นตายดอทมูลหูขี่หูดากโอ้ยผมปล่อยเวงเดี๋ยว เขาเขาว่าเมื่อคอยล่วงเข้าไปคอยออกก็ไม่ได้บักโดนเขานึกว่าเขารักมารักของขายมุ้ยวะ <laughs> เขาเขานึกว่าเขารักเขา นะครับไอ้พวกนี้พวกไม่สร้างสรรค์ ไม่อยากให้มวยกลับมาเอ๊ะมวยไม่มีพวกนี้ผมขั้นเจียวไอ้เบ้าเนาะ มันไส้ไอ้พวกนี้พวกขี้กาก หัวไอ้ฟังเนี่ยโอ้ย จักสี่หัวอย่างน้อผู้สาวก็ได้เนาะ ผู้แสวผู้สาวก็เขามาทักไอ้หลวงไงเด้อครับเด้อ เมียไอ้หลวงบ่ว่าดอกแฟนพี่หลวงไม่ว่านะครับเอาสิบดาวน้ำมัวมือนี่ก็ได้ดาวว่ามีก็บ่เป็นหนังดอก นะครับวันนี้ผมก็เข้ามาวอร์มนะครับมาวิ่งลดน้ำหนักเบาๆ กุญแจทาประกันแม่มาค้นกระไรสินนะแม่ เออ เออว่างมาเนี่ยแต่ยอด มันวางในรั้วคาโตบริหารร่างกายแล้วอาซิมามาสั่นคอยโทษสามสิบแสนประมาณมาอยู่เอา บางอันที่ลูกพี่ไม่ฟาดหัวเลยไหมคนกระไรสินไหม คนกระไรสินสุคนมันมีคนดีอยู่เด้อคนซัวก็มี <laughs> ผมนี่คนดีเด้ออืม ผมนี่คนดีคนกาฬสินธุ์นี่ผมของเท่เลียดอีสานบ้านเฮาครับผม ที่เด็ดมือนี่เอาไปเลยครับผมรองตรงข้าม แมนซิตี้ เอาไปเลยวันนี้ครับผมนิวคาสเซิล ลองไปเลยครับผมนะ ผมไม่อยากว่าหลายความนิวคาสเซิลมือนี่แต่ยอดมานี่แต่ยอดมานี่ มานี่
ตัวรองนี่มันเขาสิเลนแม่นตีอยู่นี่
เออยิงมาได้ถึงสามลูกต่อแค่สองสองลูกครึ่งครับนะผมไม่อยากพูดเยอะนะเรื่องบอลนะครับเมื่อคืนนี้ก็ตายตัวเดียวไอ้หลองสูๆเด้อขอบคุณครับผมไอ้หลองกันสูๆเอาไส้ชนะครับผมสวัสดีพี่เจนวดีด้วยนะครับผมบริษัท ยักษ์ใหญ่นะครับผมเป็นบริษัท ร้องเพลงนะครับผมบริษัทเพลงจะเอาผมไปร้องเพลงนะครับผมก็ยังตอดเงาเงือกตอดเงาเงือกก็พอจำได้นะครับเพราะลองได้หรอก เต้นในเบื้องนี้ครับเต้นบ่ได้ครับผมก็วันนี้ผ่อนคลายนะครับค่ายก็จะเงียบๆบรรยากาศค่ายพีเคก็จะเงียบธรรมดา ขนาดถ้าถ้าไม่ใช่วันอาทิตย์ก็จะเงียบนะเป็นบางวันนะครับนะ เอฟ ซี จากชัยภูมินะครับมาคนก็คิดถึงค่ายมวยพีเคผมไม่ได้ไลฟ์ตั้งแต่โควิดเลยนะเนี่ย ใช่ไหมครับตั้งแต่โควิดมาสามสี่เดือนเนี่ยผมไม่ได้โอ้ผู้สาว สาวพันผู้สาวพันจะไป ข่าวเหรอ นี่ครับค่ายพีเคนะครับนี่ ตั้งแต่โควิดมาวันฉลองยังไม่เคยไลฟ์ให้ดูเลยนะครับ คำสั่งลูกพี่ว่าอย่าเพิ่งไลฟ์สดนะเราก็ไม่เคยไลฟ์นี่ผมเพิ่งเพิ่งไลฟ์ตอนมวยไม่มีนะไม่มีนักมวยมาซ้อมนะครับนี่ เห็นไหมครับเนี่ย วันนี้วันอาทิตย์นะครับน้ำหนักเหลือตะโลน้ำหนักผมเดี๋ยวนี้อย่าบอกเขาเด้อเหลืออยู่สี่ห้าโลนี่แหละมันลงแล้วมันลงแล้วลงเจ้าเบิ้งที่เราคอยจอยล่ะ นะครับผมจอยแล้วนะ สู่ตายแล้วเนี่ยนอนเขาแล้วครับผมเฮาก็ได้เด้อเขากินเขาเฮากินเขากันละอย่าบอกหลายความแล ครับซื่อสัตย์ก็กินข้าววันฉลองก็กินข้าว เอฟ ซี ตลอดการติดตามครับผมขอบคุณครับ เธอจะไปหรือเปล่า ฝากเล่นนิ้วเขาเสนในตะขาพันเนี่ย โตใดจะเล่นโตใด นะครับก็สู้ๆล่ะครับผมนะค่ายผมก็จะชกสองคน มีไปเกาะอีกผู้หนึ่ง ไอ้เพชรสีหมอกนะครับเพชรสีหมอกก็จะต่อยนะครับผมเพชรมีเพชรสีหมอกมีวันฉลองวันนั้นนะครับก็จะไม่มีคนดูนะครับว่าเพื่อนสิว่าเพื่อนไหมพงศิริพงศิริตอนนี้ก็หายไปนะครับ หายไปสองสามวันแล้วนะครับมันมามันก็ไม่มีรายการก็ธรรมดาแหละก็คิดถึงลูกคิดถึงเมียธรรมดาแหละครับนะ แต่ยอดเอาไม่หรอครับไอ้ เอาเขียนมันอยู่ใส่
นอนอยู่ห้องกลางดวงกลางนี่
บ่
รับเมารับไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมดอก ผมบอกกุญแจตัวยอดมาละไว้แล้วครับ
ปิดปิดกูเลยเป็นหนึ่งนะเนี่ย
ปิดไฟมาแล้วเปิดไฟตักหลอดแน่เนาะ
เปิดไปสามหลายหลังละ
ไอ้เปิดเลยเขาไปเปิดรถเปิดรถได้เปิด วันอาทิตย์ก็จะเป็นธรรมดานะครับลูกพี่ก็จะให้ไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านคนจับเป้าเทรนเนอร์ที่นี่ก็จะสบายวันอาทิตย์ส่วนจันทร์ถึงวันเสาร์นี่ก็จะซ้อมหนักมากที่ค่ายพีเคนักมวยที่มาอยู่ใหม่ๆก็หนีไปก็มีนะครับ หนีไปนั่นหนีไปนี่ก็มี อ่าเรื่องหัวใจสู่ยกให้วันฉลองครับผมพี่เจนมาดีนะครับผมก็จะไปร้องเพลงกับพี่นะครับ ไม่ว่าพี่จะเอาใครไปร้องก่อนผมก็แล้วแต่นะครับผมเพลงตอดเงานะพี่นะ สวัสดีเพื่อนผมพร้อมณัฐพงศ์ครับผม ติดตามเจ้ามาตลอดครับผม เอฟ ซี ซื่อสัตย์เอาก็ว่ากันไปละห้าขวดดากมึงเอ้ยติดตามมานานอ่า เอฟ ซี ซื่อสัตย์ ก็ว่ากันไปสวัสดีสปปลาวด้วยนะครับผม เมื่อนี้ไม่ได้ไปเที่ยวไซครับไม่ได้ไปนวดไซครับวันนี้ผมก็เจ็บตัวอยู่ค่ายมวยนะครับตอนนี้ก็ทำร่างกายเจ็บตัว เอฟ ซี รถถังก็ว่ากันไปฮ่าฮ่าโอ้ยหนอ ผมสิเล่นแมนซิตี้ หมื่นห้าเอาเล่นไปเลยเจ้าเล่นไปรถแมนซิตี้เจ้าเสียเงิน อ่าเจ้าอย่ามาโว้เมื่อคืนนี่ผมให้ไปสามตัว ถูกหมดนะครับแต่ผมไปกาไปสี่ตัวผมไปเอาไอ้ กลัวไม่ได้เยอะสองพันครับผมนะ กลัวไม่ได้เยอะเล่นไปสองพันก็ ใส่ดอดมูลไปแม่งเอ้ยกูขี่หูดาก ย่ำเล่นตัวขาแม่งมันยิ่งย่ำเล่นแม่งก็ไม่ยิ่งเขาสันดานนี่ดี อืม ซื่อสัตย์นอกเจ้าแท้ละเอานอกไก่มันนอกมันสินอกจังไหนไก่มันนอก โมมากศูนย์ หนึ่งคำก็ว่าซื่อสัตย์สินอกเอ๊ะสู้ได้หรือเปล่าโอ้ยเนาะผมแม่งสู้ได้หรือเปล่าซื่อสัตย์จะนอกเจ้านอกไก่มันนอก ย่านอยู่บ่ย่านคนอยู่บ่นี่เว้ย นอกไก่มันนอกมันนอกกูได้ยังไงนี่ นอกมันนอกเสา หัวกูได้โขกนี่ศูนย์มาเลี่ยมนี่แตกอยู่บ่ได้โซกเยียก สวัสดีมวยหูวัฒนศักดิ์ด้วยเอาใจไว้นะพี่เดี๋ยวผมลองใครดอก เดี๋ยวกลับละ ขอบคุณคุณไปยังกว่า ประยุทธ์ประเจนประการประจันประจานประจิตสามสิบดาวแล้วเฮาจังเขาเจมรอบเดือกรอบคำบอลเขาตีจานตายมือขึ้นตายรถมุ่นจาน ผู้หิวดัก เอฟซี จากลพบุรีครับนะให้มันนอก ย่ามันอยู่ติดอยู่นี่คนเอาฮู้ เอ๋ ซื่อสัตย์จะนึกเออซื่อซื่อสัตย์ไม่ได้หรอกเอ้ยมันตีมันขากันเนี่ยนะ